ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ນີ້ ເອົາທຳໄມຫອຍນະ? ປູກໍເອົາໂລດ ປູກັບຫອຍນະ ໃສ່ຖັງດຽວກັນໂລດ. ຢ່າພາລົງໄປຢຽບທາງນັ້ນເດີ້. ນີ້ ນີ້ ມາເອົາປູກັບຫອຍນີ້. ລ້າງນຳເດີ້ ລ້າງນຳເດີ້. นี่หอยสองสามตัว เห็นบ่หอยน่ะ ไอ้แก้ม หอย หอย
เอาด้วยเหรอ
เอาสิ เอาหอย เอาปูตั่ว
โอ้
น้ำบ่หลายปานใดเนาะ ใกล้สิบกแล้วพี่น้อง แต่บ่ฮู้สิมีปลาบ่
พู้
นพ่ออีก
จริงเอ้ย มีแต่ปูนี่ มีแต่อีปูเต็มเลย อีได้นี่เนาะ แต่บ่มีปลา
ปูก็เอาไปผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดยังไป
มีกินบ่
ไม่ค่อยกิน
หอยก็เอาเด้อ หอยก็เอา หอยกับปูน่ะใส่ถังเดียวกัน
มา
เก็บเอาโลด ปูน้อยปูใหญ่เอาเบิดโลด คักอยู่เด้ไอ้เทน เอาใส่ถังโลด ใส่ถังนำกันนั่นแหละ นั่น ใช่ว่าบ่มีปลา เออ เอาโลด ก้ามใหญ่ๆนะ
บ้านใส่กระดาวก่อน
ยังเฮ้ย ปลาบ่ ใช่พอ
เท่าขาเลยปะ
ตัวบักใหญ่เลย
มีปลาหลด
อย่าพาไปเหยียบมัน จะน้อยมีแต่ฮอยตีนบ่ได้ปลาเด้
เขาเก็บปูทึงๆ อู้นึกว่าตัวใหญ่
นี่คือเท่าขาเลย
เออ เข้าขาไก่เหรอ
เท่านิ้วขาหรือว่าเท่าขา
ขาไก่นะสิ
นี่ไงอีกตัวนึง
จะเอาลูกระวังเด้อระวังถือปลักอันดุกเด้อ
ปลารถข่อยที่ใต้
เอาใส่ของเขา ไหนตัวเท่า
ใส่นี่เหรอ
ปลาใส่นี่
เอาเกะออกยังไงเนี่ย
หยัดลงเลยหยัดลงเลยเออ ไอ้น้อยไอ้น้อยหัวซักนะฮะ โอ้เตรียมสิออกเลยทางนี้กันนะ ใส่
นี่ปลารถตัว
มาใจจีตาโดโดทาน
เก็บแต่ทั้งเทิงแล้วเก็บปูทั้งเทิงฮะ ใส่ดีๆนะเกิดนะใส่มันถือเบื้องนะลูก จะลูกไส้เจ้าแล้ว
นั่งลง
มองตะลอกแตกแรกนั่นก็ตีนเคลียร์มึงด้วยแทนเจ้าปลาคอไปจัก
ที่เอามาพันนี้นะ
แถวน้ำตะลอกตะแรกนะ มีปลาไปจัก พุ่นแถวตอเพื่องนั่น
นั่งอยู่นั่งอยู่
น่ะน่ะดื้อเด้อ
ยังพ่อบ่ได้ไปใส่ คุณอยู่รถนั่นแหละ
พอเอาเมียนใกล้ๆนะมาจกนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนพูดเห็นบอก ตัวบักใหญ่หนึ่ง ชิน เฮ้ย หิวน่ะ เก็บเอาตะปูเก็บเอาตะปูทั้งๆให้แล้ว
ตัวเห็นหอดปลาได้ดี ใจปลาตัว
ปลาหยัง
ได้แต่ปลาหลงนี่แหละตัวเดียวแล้วก็หายตัวเลย
พี่ขึ้นมาเบิกทางนี้ดูจอบขอเต็มอยู่จ้างนี่ น้ำมันจะขึ้นแล้วบ่
ยิงลงไปทางนู้นโต
ยังเนาะ ยังค่าแขว
ปลา
เบิ่งกันได้เพราะยังค่าแขวนะ โอ้เพิ่มพลังนะทางนั้น
โอ้ยาก
เดี๋ยวพาเอาลงมาทางนี้เด้อไหนเด้กระปูนะ เนี่ยนะแก้มเนี่ยนะเออ
อย่าเพิ่งลงลึกแก๊ป อย่าเพิ่งลงดิ
เนี่ยนะปลาขอพึ่งปลาดุก <laughs> ลูกมันนะ ยังเฮ้ย อืบใส นั่นน่ะปลารดนะ บ่เขาย่ามันหมดขี้ดิน ป้าไปไหนปลาซิวบ่ ป้าพุ่นไพ่บักใหญ่หนึ่ง พุ่น แป้งน้ำลงไหนเทน ปลาคอใหญ่ขึ้นนะนี่ มันจีนั่นนะ ไอ้เทนแป้งน้ำลงเลยแล้วนี่
ไปยั่วโม่ ตัวมั่วพวกเยอะเลย ไปยั่วโม่
เบิด
ขึ้นมา
บ่ขึ้นซ้ำ
ไปเอาหน้าออก
อ๋อทำไปขึ้นวิทย์เอานั่นแหละ
พอแล้วเฮ้ย วิทย์เอา
พอแล้วบ่ขึ้นแล้วก็พอ
ตัวบักใหญ่อันนี้บ่สัตว์จวกๆนะ
กง
เออไปนั่นเอา
เอาแต่ปรู กระดำกี่ใบ
ผมลงเลิกเองเด้อ
นี่ปูตัวใหญ่เย็น ดูขนาดตรอยช่วย